สวัสดีค่ะมาค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็เมาท์มอยเรื่อง flight บินของน้องลิซ่าในวันพรุ่งนี้ รวมถึงสถานที่จัดงานแฟชั่นโชว์ Celine ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ตามเวลาปารีสกันก่อนค่ะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ตอนนี้สื่อเกาหลีก็ต่างพากันตื่นเต้น ไม่แพ้แฟนๆชาวไทยอย่างเรานะ แอดมินขออนุญาตอ้างอิงจากทวิตนี้ของว้าวโคเรียก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เมื่อประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยได้ออกมาทวิตนะคะ ว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะถ่ายทอดสดเป็นไลฟ์ที่สนามบินสำหรับการเดินทางของ สาม ซุปตาดังนะคะ อย่างน้องลิซ่า BLACKPINK หนุ่ม V BTS แล้วก็นักแสดงหนุ่มหล่อ Park Bo Gum ที่จะบินลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของทาง Celine ในเทศกาลปารีสแฟชั่นวีค ถ้าอ้างอิงจากทวิตนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาว่าเป็นการบินด้วยเครื่องบินส่วนตัวเช่าเหมาลำนะ แต่จะบินลำเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าแยกบินเดี่ยว พรุ่งนี้ก็คงทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้คือแฟนๆในโซเชียลก็ต่าง discuss กันไปต่างๆนานานะ บางคนก็บอกว่า Celine น่าจะส่งเครื่องบินส่วนตัวมารับสามซุปตาจากเกาหลีแน่ๆแหละ แต่บางคนก็บอกว่าเอาจริงๆก็ไม่น่าเป็นไปได้นะ ก็รู้อยู่ว่า วาย จี หวงศิลปินขนาดไหน โดยเฉพาะน้องลิซ่าเนี่ยจะเป็นไปได้หรอที่จะบินลำเดียวกันกับอีกสองหนุ่มหล่อ อย่างหนุ่ม V BTS แล้วก็หนุ่ม Park Bo Gum อ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะคะ จะบินเดี่ยวบินแยกบินยังไงได้หมดถ้าสดชื่นค่ะลูก ขอแค่ให้น้องไปถึงปารีสอย่างปลอดภัยก็พอนะ จะบินแบบไหน แอดมินเชื่อว่าแฟนๆอย่างเราก็ไม่ขัดค่ะ เอาที่สะดวกเลย แต่ว่าขอให้น้องเนี่ยได้เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ในคืนวันที่ ยี่สิบหก นี้ละกันนะ ส่วนใครอยากดูถ่ายทอดสดพรุ่งนี้ เดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เห็นบอกว่าบินเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยค่ะทุกคน ใครสะดวกตื่นเช้าได้มารอดูน้องมาส่งน้องก็มาดูกันได้นะคะ แล้วก็มาช่วยกันติด แฮชแท็ก แล้วก็แท็กไลน์กันทางทวิตได้เลยนะ ถือว่าเป็นการวอร์มนิ้วมือกันก่อนงานเริ่มในคืนวันที่ ยี่สิบหก นี้ค่ะ แล้วก็สำหรับสถานที่ที่จะจัดงานแฟชั่นโชว์ของ Celine ที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็มีรายงานมานะคะว่าโชว์ของแบรนด์ Celine จะเป็นโชว์สุดท้ายของงาน Paris Fashion Week Spring and Summer เลย ซึ่งโชว์ของเขาเนี่ยจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เวลาประมาณตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทย แล้วก็สถานที่จัดงานเนี่ยมีแว่วๆมาแล้วนะคะ ว่าน่าจะเป็นที่เดิมเลย ที่เคยจัดงานไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็คือตามภาพแล้วก็ชื่อที่ขึ้นในคลิปนี้เลยนะ แล้วก็มีการเล่าลือกันมาด้วยนะคะ ว่าปีนี้ Celine เล่นใหญ่มาก เพราะว่าจะมีการเดินขบวนกันตั้งแต่ด้านนอกของสถานที่ ซึ่งมีความหรูหราอลังการงานสร้างนะคะ ต้องการแย่งพื้นที่สื่อแบบจุกๆในฐานะโชว์ปิดท้ายงานนี้อย่างแน่นอน ก็คงต้องมารอดูกันอีกทีละค่ะว่าจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันไหม แต่นี้ขอกระซิบเลยนะคะว่าแอบยกป้ายไฟเชียร์คุณพ่อเอดี้ คุณพ่อปีเตอร์ แล้วก็ทีมผู้บริหาร Celine เลยค่ะ อยากให้งานออกมาปังแบบไม่ยั้งจริงๆ อยากให้เป็น finale ที่เป็นตำนานให้กล่าวขานไปอีกยาวนานนะคะ เพราะว่าลูกสาวเราก็เป็น จี บี เอ คนแรกแล้วก็คนเดียวของแบรนด์ด้วย แล้วก็ก่อนจากกันไปค่ะสำหรับหนุ่มหล่ออย่างหนุ่ม V BTS แล้วก็หนุ่ม Park Bo Gum จะเข้าร่วมโชว์ครั้งนี้ในฐานะแขกคนสำคัญของแบรนด์นะคะ ซึ่งบอกตามตรงนะคะว่าทาง Celine เล่นใหญ่มากจริงๆ คงต้องการแย่งพื้นที่สื่อคืนนั้นอย่างแน่นอน และและและอีกคนหนึ่งที่แอดมินจับตามองด้วยนะคะ ว่าจะมาร่วมงานในครั้งนี้ไหม ก็คือหนุ่มออสตินบัตเลอร์ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าคิดถึงบรรยากาศแก๊งเดินกินในปารีสนะ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะ แอดมินแค่คิดถึงเขาเฉยๆค่ะ แต่บอกเลยว่า Celine ได้น้องลิซ่าได้หนุ่มวีได้หนุ่ม Park Bo Gum มาแค่นี้เนี่ย แม่ก็สู่ขิตแล้วค่ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าถ้าได้ร่วมเฟรมเดียวกัน จะแบบ iconic จะแย่งพื้นที่สื่อมาได้เยอะขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะ ยังไงสำหรับคืนนี้ฝันดีค่ะ